แล้วเราก็ใกล้ที่จะถึงเฉิงตูกันแล้วนะครับ ตอนนี้กัปตันได้แจ้งว่าเครื่องกำลังจะลงจอดแล้ว ดูบรรยากาศนอกเครื่องกันนะครับ ท้องฟ้าสวยมาก แยกสีฟ้าสีขาวชัดเจนสุดๆ วันนี้เราเดินทางกับ Spring Airline ครับ ตอนนี้เครื่องก็ landing แล้วนะครับ บรรยากาศแบบว่ายินดีต้อนรับเราสุดๆ หน้ากูมืดเลย
มืดฟ้ามัวดิน
มืดฟ้ามัวดินมากข้างนอกอากาศ สิบเอ็ด องศานะครับ แกบบี้ก็พร้อมกับ trench coat กันหนาวกันลมเพียงเล็กน้อย กันฝนนิดนึง ส่วนอีข้างหลังนี้ใครก็ไม่รู้ นั่งมองมาตั้งแต่เครื่องขึ้นแล้ว พรีเซนเตอร์ฟันปลอม
เลขา assistant
เดี๋ยวมาดูกันว่าเฉิงตูเฉิงใจจะใจดีกับเราได้แค่ไหนกันนะครับ แล้วเฉิงตู landing land ใจ มีความรู้สึกว่าน่าจะหนาว ทุกคนจะบอกว่าหนาวมาก หนาวแบบ หนาวแบบเย็นเยือกเลย ให้ดูควันเห็นมาควันมา เออมึงเห็นควันด้วย ควันออกจากปากของจริง แก มันหนาวมาก นี่หน้าคือ <laughs> นี่อีกทีอีกนิดนึงหน้าจะแตกแล้วนะ
อะไร จะเป็นนาคีเหรอ
เออ แกมันเย็นนะมันแบบว่า
เย็นขามากเลย
แกมันเย็น
อย่าใส่ฮีทเท
ฉันชอบมาก ฉัน happy แล้วฉันเจอโอกาสอะไรแบบนี้ฉัน happy
โอ้ย love อ่ะอากาศเย็น
เอ อ I love แล้วคือแบบ เราแบบแบบเตรียมแฟชั่นอะไรมาได้เลย love เฉิงตู already นี่เราก็ได้ซื้อหมายเชอเพียวเอ่อตั๋วรถบัส จ่ายด้วย Alipay จ่ายด้วย Alipay ที่เชื่อมกับบัตร
ไม่แขนสู้
เชื่อมกับบัตรเอ่อ ที ที บี ใช้งานได้ เชื่อมกับบัตร เค ที ซี เค ที ซี ที่เป็น Union Pay จ่ายได้ ส่วนของหล่อนผูกกับบัตรอะไร
บัตรเดบิต
บัตรเดบิต
ของมาสเตอร์การ์ด
บัตรเดบิต Mastercard True Money ป่ะ
ใช่
ใช้ไม่ได้ โบ โบประมาณสองสามรอบ สุดท้ายฉันก็เลย ทดลองใช้สองรอบเนี่ย รอบแรกให้ตัวเองเป็น Union Pay รอบที่สองเป็น ที ที บี ใช้ได้ทั้งสองอันเลยนะครับ ก็จะเป็นรถบัส เพื่อที่จะเข้าเมือง เฉิงตู <laughs> เราก็
เข้าเมืองแบงคอก
เราก็เมืองเราก็อุตส่าห์ดิ้นรนนั่งรถบัส ไม่ได้เพื่อที่จะให้แฟนคลับดูว่า เดินทางกันง่ายๆแค่ไหน ป้ายก็จะเป็น number one E E Eagle
อีจ้าง
เอาจะไหล อืมเอ่อย่านอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นมีตึก ไอ เอฟ เอส ที่เป็นหมีแพนด้านะคะ เพื่อที่เราจะเดินไปโรงแรมไปเช็คอินก่อน เพราะว่ากระเป๋าหนักมากแล้วอากาศก็เริ่มเย็นลงแบบ เย็นแบบเย็น แจ็คเก็ตขนเป็ด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องเข้าแล้วเอยมันมันไฮเทคมากเลย ทุกคนมันไฮเทคแบบไฮเทคโนโลยีสุดๆ แม้แต่ลวนร้านร้านอะไรแบบตกแต่งไฟได้แบบ แต่งไฟแบบเปลืองได้เปลืองมากอะ่ะ ดูแบบ civilization สุดๆ I love Morning แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะไปวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ day three เหรอ day three เราจะไปกันที่ตากู ตากู Glacier นะครับ เมื่อคืนหิมะก็ตก อยู่ที่อุณหภูมิติดลบหกองศา แต่ว่าไม่ทันได้ดูแต่ตื่นมาก็จะเห็น snow อยู่บนหลังคาบ้านอยู่บนหลังคารถ เต็มไปหมดเลย หนาประมาณสักสองสามเซนได้นะครับ ตอนนี้เราก็ผู้ร่วมทริปของเราก็คือเป็นเจ้าของโรงแรมด้วยน่าจะไปกับเรา ก็คือบริการด้วยการแบบ เรียกรถให้นู่นนั่นนี่ โอเคแล้วเดี๋ยวจะได้ไป glacier ตอนนี้หนาวมาก น่าจะกี่องศาได้
ลบห้า
ตอนนี้ลบห้าองศานะครับ เราก็อยู่บนรถที่จะ พาเราไป
ตา
ตะถึงตากูเลยเหรอ
ตัว
พาไปตากู
หน้าอุทยาน
หน้าอุทยานจริงๆแล้วมึงต้องดำเนินรายการนะคะ กูจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบว่า
ขายหน้าเหรอมันเป็นเสียงเหรออีดอกเรียกเขต
ฝ่ายกระพริบเอ้ย ไม่ใช่ฝ่าย
สับเป็นเป็นเป็นซาวเหรอ
ตอนนี้ทั้งภาษาจีนภาษาทิเบตมากันหมด นี่บรรยากาศรอบข้างนะครับ
ยามา ยามา หมู่บ้านที่เบต หมู่บ้านของ
หนาวมาก ตอนนี้น่าจะอยู่ตรง Sanimal No not <laughs> มันเป็นป้าย Animal Safe กูนึกว่า <laughs> คือสถานที่ ก็มันเป็นจุดพักระหว่างทาง
ถ้า
ถึงแน่น
ถ้าท่านผู้ชมอยากได้สาระให้ไปช่องนี้ค่ะกดตรงนี้เลยค่ะ กดตรงนี้ค่ะ
อัด ใช่ แต่ช่องนี้ก็คือจะไม่ได้ทำการศึกษาอะไรมาเลย เน้นแบบว่า ด้นสด มันสวยมากเธอ ก็หยุดพักรถอีกแล้วนะครับ รอบข้างก็คือขาวโพลนไปหมดขาวจนแบบ สว่างจ้าคาตาสุดๆ ก็เลยต้องใส่แว่นตากันแดดแล้ว มันหนาวมาก แต่มันเป็นแบบอะไรที่ feel good สุดๆ หนาวมาก
เริ่มเลย
โอเคว่าเรากำลังจะ ต่อแถวเพื่อที่จะขึ้น cable car ไป ตากู ของจริง ก็ต้อง ก็ต้องเตรียมพาสปอร์ตเพื่อที่จะสแกนด้วยนะครับ พาสปอร์ต 谢谢。นี่ cable car นี่เราก็อยู่ที่ cable car อยู่ในกระเช้าแล้ว
อะไร ตกใจอะไร
ทำมา ทำมาดูตกใจไง เป็นข่าวหวานมาก
我要看看
อู้
我更害怕。
ว้าว
我也更害怕。
พวกนี้ประมาทนะเนี่ย
อืมกลัวหมดยังไม่ถึงไหน
ทั้งดุ ทั้งดุทั้งกลัว
然后我就说他这个老老老在这。
มุมหล่อนสวย
เหรอ
สวยมาก
介绍，
คุณผู้ชม
咋介绍？赶紧给我教教我。走走走，走走啥人？不不。啊。你说咋啥子？
ที่ดู YouTube ของ อะไรนะ อาสาพาไม่ใช่ อาสาพาไปหลง ที่มันจะขาวมากแล้วมันขาวมากทุกคน มันเหมือนเป็น วอลเปเปอร์หันมาดิ หันมาดิ มันเป็นแบบขาวแฮร์รี่พอตเตอร์ฉากแฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ย
你再给我拍一张，拍上半身，
เฮอร์ไมโอนี่
ไม่ใช
เธอเป็น่ไรรอนวิสลีย์เหรอ
拍上半身，嗯，拍上半身，别拍腿脚。
ฉากอีดี แฮร์รี่พอตเตอร์ตายอะที่มันเข้าไปสีขาวๆอะ
อย่าห่วงฉันเลยพอตเตอร์
ห่วงคนเป็นเถอะ
你闭上眼好。
ห่วงคนเป็นเธอ อย่าห่วงคนตาย
เราจะใช้ชีวิตอยู่บนนี้กันยังไง ถึงแล้ว ตากู
ตากาซี
ขาโพนมากๆ วิวแบบว่าสุดยอด สุดยอดสุดๆ อยู่บนแบบเหนือเมฆ เหนือสิ่งใด
พี่กูขอช้าๆนะ กูเบลอร์แล้ว
เอาใกล้ๆหน่อยก็ได้
ไม่เหนื่อยเหรอ
อีน่าเย็น
เอาเตอร์ เริ่ม
เราก็ถึง ถึง ตากู เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หายใจไม่ออก หายใจไม่ทัน เหนื่อยมากแต่ว่าดู มันสวยมาก ยอดจากวิวสี่พัน อ่า สี่พันแปดร้อย something วิวสี่พันแปดร้อย something อะไรสักอย่าง เมตรอ่ะ เออ อย่าประมาทนะทุกคน ต้องเอามา ดม สดชื่นขึ้นมานิดนึง เห็น สิ่งที่ต้องเตรียมมา น่าจะเป็นรองเท้าหนัง รองเท้าหนังน่าจะ หนึ่งมันพอมันเป็นหิมะ มันก็จะไม่ <laughs> พอมันเป็นรองเท้าหนังอะ มันก็จะไม่ หิมะที่มันเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ ซึมไปกับ รองเท้าผ้าใบ ให้เปียก แล้วต้องมันกันแดดด้วย เพราะอยู่ตรงเนี้ย คือสูงมาก แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ คือแดดแบบสว่างมาก แล้วแดดสว่างกับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นสีขาว คือมึงจะมองอะไรไม่เห็นเลย <sighs>
แถวนี้ลองนี่นี่ขุดแถวนี้
好了吗？
好了好了，好，再来。